ธรรมะ สวัสดีนะคุณโยม แล้วก็ท่านที่เป็นนักบวชทุกท่าน วันนี้พุทธะ ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะเมื่อวานนี้มีข่าวท่านนายก สั่งฟ้อง คุณโยมหมอปลา ซึ่ง การสั่งฟ้องการสั่งฟ้องครั้งครั้งนี้ ก็ เกินกว่า ความคาดหมายของพุทธะ ไม่คิดว่าท่านจะออกมาสั่งฟ้องด้วยตนเอง ไม่คิดนะ ไม่เคยคิดเลย อืมพุทธะก็เอ่อเลยต้องออกมา เพื่อขอบิณฑบาตท่านนายกแล้วว่า อย่าได้สั่งฟ้องเลย ยกฟ้องเถิด พุทธะ กำลังบอกท่านนายกว่า อย่าได้เอาการเมือง มายุ่งเกี่ยวกับศาสนา ศาสนา กับการเมืองไม่เหมือนกัน ศาสนาเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วพุทธะก็รู้ดีว่า ท่านนายกนี้ยังไม่เข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณดีพอ อายกตัวอย่างง่ายๆถ้าท่านนายกจะฟ้อง คุณโยมหมอปลาในข้อข้อหาสร้าง ข้อมูลเท็จโดยการ ไป ให้ คุณโยมผู้หญิงเข้าไปหาให้อารัชชีกอด อันนี้ เป็นการ ที่ กระทำไป ถ้าในทางการเมืองแล้วถือว่าไม่ถูกเป็นการล่อซื้ออะไร ประมาณนั้น ที่การเมืองกฎหมายว่าไว้อย่างนั้นเป็นการ ล่อซื้อไม่ถูกต้อง แต่ถ้าในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของศาสนาการที่จะไป ทำอย่างนี้ถือว่าถูกต้อง เพื่ออะไรเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ในธรรมของนักบวชนั่นเอง ถ้าคุณโยมจะ ฟ้องเอาผิดหมอปลา อย่างนี้ คุณโยมก็ต้องฟ้องพญามารด้วย พญามารส่งลูกสาวไปเพื่อยั่วยวนพระพุทธเจ้า พญามารยังมีอยู่นะในโลกนี้ เขายังอยู่อยู่ ไม่ได้ไปไหน คุณโยมก็ ฟ้องสิ ฟ้องเอาคดีความกับพญามารเลยนะ ถ้าจะฟ้องหมอปลาต้องฟ้องพญามารด้วย แต่ถ้าคุณโยมฟ้องพญามารไม่ได้ ก็จงให้เข้าใจว่านี่เป็นเรื่องของศาสนา เป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่คุณโยมยังไม่เข้าใจ ยังขาดความ ลึกซึ้งในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของจิตวิญญาณ นี่ตัวอย่างนี้น่าจะชัดเจน ต่อมา ถ้าคุณโยม นำการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวกับศาสนา มันจะไปกันใหญ่ คุณโยมอย่าลืมไปว่า กลุ่มคนที่เขา มีการเมืองต่างไปจากคุณโยมมีอยู่ ถ้าเขานำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นนำศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็ยิ่งจะวุ่นวาย ยิ่งทำให้ศาสนาเสื่อมลงไปอีก นี่อย่างนี้ ก็ทำลายศาสนาโดยไม่ตั้งใจเลยทีเดียว ต่อมาถ้าจะให้เกิดการ แก้ไขหรือหรือ ปรับปรุงอะไรเกี่ยวกับศาสนา ควรยกให้เป็นเรื่องของนักบวชในศาสนานั้น ในกรณีนี้ก็ต้องยกให้กับ พระสงฆ์ ที่เป็นผู้ดูแลพระสงฆ์ด้วยกันเองแต่งตั้งกันมาแล้วนี่คุณโยม ก็ให้เขาดูแลกันเอง ถ้าหากว่าภายในเจ็ดวัน ไม่ดูแลกันเอง ก็ให้ คุณโยม ที่เป็นกลาง จัดสถานที่ไว้ ให้กับ พระสงฆ์ แล้วก็คฤหัสถ์ แบ่งออกมาเป็นสองส่วน ให้แลกเปลี่ยนแสดงความคิดกันอย่างเป็น ธรรม เปิดเวทีให้กว้าง ให้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ว่ากันไป แล้วก็ถ่ายทอด ทาง สื่อออนไลน์เพื่อให้ท่านที่มาไม่ได้ได้รับรู้รับทราบ แล้วสุดท้ายก็หาข้อยุติกันว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องคุณโยมหมอปลา อย่างนี้ให้ศาสนาจัดการกันเองอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าไปจัดการนอกศาสนา เอาการเมืองมาเกี่ยวข้อง แล้วมันจะวุ่นวาย ยุ่งเหยิงไปกันใหญ่ วันจันทร์นี้ พุทธะอาจจะเดินทางไปขอบิณฑบาตคุณโยม นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบ คุณโยมจะอยู่หรือไม่อยู่ จะติดภารกิจอะไรหรือไม่ติดภารกิจอะไรไม่สำคัญ พุทธะจะไปขอบิณฑบาตอยู่หรือไม่อยู่ขึ้นแต่เหตุและปัจจัย พุทธะจะไปบิณฑบาตวันจันทร์นี้ที่จะถึง เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม นี่นะ วันจันทร์นี้เวลาสี่โมงเช้า สิบโมงเช้านะพุทธะจะเดินทางไป เวลาสิบโมงจะเดินทางไปขอบิณฑบาต นายกไม่อยู่พุทธะก็จะนั่งอรอตรงนั้น เป็นเวลาจนกว่าจะหมดเวลาราชการไม่รบกวนไม่รบกวนไปกว่านี้ ถ้าวันนั้นบิณฑบาตไม่สำเร็จ พุทธะก็ไม่ไปต่อแล้วถือว่าได้ทำหน้าที่ของพุทธะแล้ว อืมส่วนญาติโยมที่พุทธะได้บอกกล่าวไว้ ก็คือท่านที่ เห็นคุณงามความดีของหมอปลา ไม่ต้องมากับพุทธะนะ อยู่ที่บ้านเจริญจิตตภาวนาเอากำลังใจมาให้พุทธะพอแล้ว พุทธะรู้อยู่ว่าคุณโยมก็เห็นคุณงามความดีของ ของหมอปลา ที่ได้ทำไว้กับศาสนา แต่เราคือพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรม เราไม่สร้างความวุ่นวายให้กับสังคมสังคมวุ่นวายมากพอแล้ว เราจะให้เรื่องนี้ยุติ โดยธรรมะ ของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะเพื่อสันติสุข ไม่ใช่เพื่อความวุ่นวาย นี่อย่างนี้นะ อ่าพุทธะ อ่าอยากจะฝากไว้ อีกสัก เอ่อเรื่องหนึ่ง อ่า ซึ่งเป็น เรื่องที่สำคัญ อ่าพอๆกัน ศาสนา กับการเมือง ไปกันคนละทิศละทาง ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ไม่ข้องเกี่ยวกัน เมื่อใดที่นำศาสนา เมื่อใดที่นำการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวกัน สังคมนั้นจะหาความสงบสุขไม่ได้เลย มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ นี่ขอเตือนไว้อย่างนี้ คุณโยมที่ เป็นคนที่ เข้าใจนะถึงภารกิจของคุณโยมหมอปลา คุณโยมที่เป็นผู้ไม่เข้าใจ ภารกิจของคุณโยมหมอปลา ต้องหันหน้ามาคุยกัน ในเวที หาทางออกร่วมกันด้วยสันติวิธี คุณโยมไม่สังเกตหรือ เวลาที่ศาสนาจะลงโทษใคร ไม่เคยที่จะให้ใครมาติดคุกติดตาราง ด้วยรับวิบากกรรมอย่างนี้ ศาสนานี้มีแค่ว่าไล่ออกเนรเทศไป ในพุทธภูมิก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้ไปนับถือศาสนาอื่น ถ้าอยากนับถือศาสนาไหนก็เรื่องของท่าน นี่เป็นแค่นี้ นี่คือโทษหนักที่สุดแล้วก็คือเนรเทศ แต่ไม่ได้ให้ไป สร้างโทษให้ติดคุกติดตาราง ศาสนาไม่ให้โทษอย่างนี้กับผู้ใด แล้วก็ปล่อยให้เป็นวิบากกรรม ของผู้ที่คิดจะทำลายล้างศาสนา วิบากกรรมนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่ง มีคนเข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณน้อยมาก จึงทำให้คนไม่เกรงกลัวต่อผลของกรรมที่ตนกระทำอยู่ นี่เป็นอย่างนี้ ก็เรื่องของเขา เขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขา แต่วิบากกรรมมันก็จะตามมาให้เขาได้เห็นเอง ไม่ใช่ว่าไปนำเอาการเมืองมาหักล้างกันด้วยกฎหมาย ของ ผู้คนที่เขาเป็นฆราวาส ไม่ใช่นักบวช ไม่ใช่ผู้ที่เจริญทางด้านจิตวิญญาณโดยแท้ ผู้คนเหล่านั้นเขายังมีกิเลสอยู่ ไปยอมรับกิเลสมาแก้ไขศาสนาไม่ถูกต้อง ให้คนในศาสนาแก้ไขกันเอง แล้วหาข้อยุติ ลงเอยด้วยความสงบสุข นี่คือทางออกที่ประเสริฐสำหรับเรื่องของศาสนา คุณโยมจะเอาผิดคนที่ติดยาเสพติด อันเอาผิดไปเถิด ฆ่าคนตาย เอาผิดไปเถิด หลอกลวงเอาทรัพย์ของผู้อื่น เอาผิดไปเถิด ในทางโลก ไม่มีผู้ใด จะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยว ในเรื่องของศาสนา ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา เอาผิดไปเถิด แต่ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาแล้ว ใครควรจะปาราชิก ใครไม่ควรจะปาราชิก นี่มันเป็นเรื่องของศาสนา การล่อซื้อ ที่คุณโยมเรียกกันนี้ มันก็เป็นเรื่องของศาสนา เพราะเราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ได้แต่คำพูด จากผู้เสียหาย เราต้องทำการล่อซื้ออย่างนี้ถูกต้องแล้ว แล้วการล่อซื้อนี้ต่อให้เป็นพญามารมาล่อซื้อกามของพระพุทธเจ้า ก็ไม่ทำให้พุทธบารมีระคายเคืองไปได้ ด้วยความเด็ดเดี่ยวในธรรม ด้วยความหนักแน่นในธรรมของพระพุทธเจ้า สาวกทุกคนก็ต้องพึงปฏิบัติเช่นกัน แม้ใครจะมาล่อซื้อก็ไม่สามารถทำให้ท่านหวั่นไหวไปได้ถ้าหากหนักแน่นในธรรมจริง นี่คือสิ่งที่ประเสริฐ ในวงการของนักบวช พุทธะนี่อนุญาตได้ ทำอย่างนี้ได้ จะล่อซื้อจะทดสอบทดลองอะไรท่าน ว่าท่านนี้ดับกามได้จริงหรือเปล่า อย่างนี้อนุญาตให้ทำได้ ถ้าหากว่า เป็นการข่มขืน อย่างนี้ไม่อนุญาตยกตัวอย่างเช่น ใช้กำลังข่มขืนนักบวช เพื่อให้ผิดในกาม ใช้ยา ใช้ เล่ห์เหลี่ยม ที่มันนอกเหนือจากธรรมชาติ อย่างนี้ ไม่อนุญาต แต่ถ้าหากว่าเป็นการล่อซื้ออย่างธรรมดาอย่างธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น พระภิกษุสงฆ์ หรือนักบวชที่เสพกามเป็นอาจิน ไม่มีหลักฐานชัดเจน นักบวชประเภทนี้ต้องทำการส่ง ผู้ล่อซื้อไป จะเห็นถึง อาการของเขาที่เขา มีความประพฤติผิดไปจากธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ นี่แหละทำอย่างนี้ดีแล้ว จะได้รู้ว่านี่เขาผิดจริง เขาเคยทำอย่างนี้มานานแล้ว แต่หาหลักฐานไม่ได้เลย ทำให้ต้องใช้หลักฐานอย่างนี้เพื่อเอาผิดนักบวชรูปนี้ ทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว พุทธะ ออกมายืนยันว่าทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณโยมคิดว่าไม่ถูกต้อง คุณโยมก็ต้องฟ้องพญามารด้วย ถ้าคุณโยมไม่สามารถฟ้องพญามารได้ ด้วยว่าไม่รู้เรื่องของจิตวิญญาณโดยถ่องแท้แล้ว จงขอให้พิจารณา ยกเลิก คำสั่งฟ้องกับคุณโยมหมอปลาเถิด พุทธะก็ออกมาเพื่อบอกคุณโยมอย่างนี้ เพื่อให้คุณโยมได้ พิจารณา แต่อย่าเพิ่งพิจารณาหลังจากฟังพุทธะเสร็จแล้ว จงให้เจริญจิตตภาวนาอย่างน้อยสักสามสิบนาทีก่อน ให้จิตสงบและบริสุทธิ์โดยธรรมก่อน แล้วค่อยพิจารณา ให้เห็นถึงสภาวะจิตสภาวะธรรมที่แท้จริง ได้เข้าถึงพุทธะอย่างแท้จริง แล้วค่อยพิจารณาจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกขึ้นอยู่กับ จิตวิญญาณของคุณโยมจะเข้าถึงธรรมะของพุทธะได้แค่ไหน พุทธะก็ขอให้พร ขอให้บุญบารมีธรรมที่คุณโยมได้เคยสะสมไว้ดีแล้ว ช่วยดลจิตดลใจให้คุณโยมได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องเถิด เจริญพร สาธุ